ก็ต้องสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็อยู่กับผมเคนดีนะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันกันกบเรเซอร์ในโลกห่านะครับซึ่งผมใช้เวลาปั้นมาค่อนข้างนานแหละจากคลิปที่แล้วยันคลิปนี้นะครับก็เราจะมาไล่ตบบอสให้เห็นทุกตัวเลยนะครับย้ำว่าทุกตัวนะครับที่ตบได้มาป่าไม่แน่ใจตบได้หรือเปล่าไม่พูดมากเราไปเริ่มซัดตัวแรกกันเลยดีกว่าครับไปจะไม่บัฟใดๆทั้งสิ้นนะครับจะเอาแค่ของที่ใส่กับเรเซอร์ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่บัฟดาเม็นู่นนี่น,น,นะครับมผมนี่โดนค่อนข้างเจ็บนะเจ็บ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 เดี๋ยวจะฮิวสักพักหนึ่งนะครับเ,เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไหมสวยไม่ฮิวดนะีกว่ะยังไงอย่างนั้นเงนี้ย พาดพาดคือพาดเองเนี่ยจะไม่ฮิวเดี๋ยวไปฮิวนอกรอบอีกทีนึงด้วยน้องแมวน่ารักตรงนี้รู้สึกว่ายจะตีได้อยู่นะโอเคเราชนะแบบหมดหลอดนะครับแต่ยังไงรู้สึกว่าท่านลมยังไงก็จะรีนะครับเก็บเก็บอ่ฮิวหมดยังไงก็รีอยู่ว่าท่านลมโอเคเรารอเรารอรีครับ อาน่าจะสองทีนะผมว่าตีได้ตีได้อะทีเดียวไปตัวต่อไปครับผมโอเคตอนนี้ก็มาถึงตัวต่อไปแล้วเราไปซัดันเลยดด้ว,ว่าครับสำหรับดอกไม้น้ำแข็งนีครับน่าจะไหวนะหลบผมมั่นใจบเบรเซอร์ผมมากครับว่าซัดได้ทุกโจนจริง มันชิวมากครับดาเมจขนาดนี้ล้มไปดิปิดจ็อบไปไหมปิดจ็อบไปไหมไวเกินไปเหรอโอ้โหเราเราเราเจอเนิฟตามไวกันตีนะครับน้ำแข็งนี่มันทำให้เราตีช้านะครับแล้วก็เออเหนื่อยไวด้วยไ,ไม่ตายเว้ยด้วยความที่เราโดนลดดาเมจไม่ใช่ลดดาเมจลดความเร็วโจมตีนั่นแหละ หลบได้ครับตีไว้ไีไวรตีตรงนี้ไม่ได้เข้าหัวโคกเหรออีซี่มา <c oughs> ตัวต่อไปไอตัวนี้นี่ไม่รู้จะตีให้ตายได้หรือเปล่านะแต่ว่าเดี๋ยวจะตีให้ดูแล้วกันนะครับมาลุยเลย ro, อีเล็กโตเหรอวิ่งวนแป๊บวิ่งวนแป๊บนี่ครับโอเค โอ้โหโดนได้ไงเนี่ยถือไวถึงถือไวถึงอือหือไปเข้าเข้ามาเอ่อเซตไอเทมเฉลยเอ่อเดี๋ยวจะให้ดูท้ายคลิปนี่ครับโอเคนี่ไงนี่ไงม,มาดีเลโตมาดีมาดีครับโตมาดีครับมันฟิร์มันฟิร์อยากคิวมากเลยเดี๋ยวผมจะคิวเลย โอ้ยิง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 ลวงเปลวงเก็บไปเก็บไปอีกตัวคอยยนะื้อนะผมไม่แน่ใจว่าอ๋อน้ำแข็งตีได้อยู่นะอ,อ๋อย่างยั้นตีให้ตายได้ครับโอเคท่ายันตีให้ตายได้อยู่แต่ว่าใช้เวลานิดหน่อยผมว่าไม่มนิดละมั้งโอเค ไม่เป็นไรครับเราจะมาตบให้ตายก็ต้องตอบให้ตายทั้งหมดนี้ครับเราจะไม่กั๊กนะฮะจะไม่ตัดคลิปคลิปออกด้วยจะบอกว่าจะตีให้ตายก็ต้องตีให้ตายครับเพื่อทุกคนให้ตายเถอะเออทำอย่างนี้ได้นี่หว่าน้องแมวน้องแมวกับน้องหมาอยู่ด้วยกัน,นเนี่ยได้ดิ ได้เด็มันจบแล้วนายกินมันจบละตุง้งตัวต่อไปโอเคทุกคนแล้วก็มาถึงตัวต่อไปแล้วนะครับผมก็คือบอสดอกไม้ไฟมา ไอ้มันพันงหาดเลยก่อนเราเจาะเกาะมันค่อนข้างยากปึ๊บโหปึ๊บโหืหมันยั่วอะไรเนี่ยพี่ยั่วอะไรครับเฮ้ยทำไมจุดออกเป็นโผล่สองจุดนะครับไม่เข้าใจต้องหลบต้องหลบตีไปตีอย่างเดียวไม่ได้นี่หลบจริงป่ะเนี่ยหลบยังไงให้โดนยูหลบยังไงให้โดนยูเอา้าล่วงได้เลยอย่างนี้ได้เลยขอสับหน้าหน่อยครับขอสับหน้าหน่อยครับ มาดิมาดิมาดิโอ้โหเกาะมันเยอะมากเกาะมันเยอะมากครับเฮ้มันฟื้น,นฟื้นอา้าเราทำไมเกาะตรงนี้อยู่งั้นะผมขอตีเกาะตรงนี้เลยแล้วกันนะครับเฮ้ยปมาดิบวกแรกครับบวกแรกครับบวกแรกครับเฮ้ยไม่แตกมันวางระเบิดไว้ต้องแบบอย่าไปโดนนะครับ โอเคก็ oh yeah. ไม่เห็นเท่าไหร่เลยที่ว่าไปตัวต่อไปครับสำหรับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นบอสเออลูกบากธาตหินนะครับบอสหินนั่นเองที่หลายคนบอกว่าเก่งนักเก่งงายากนักยากหนานะครับจริงๆมีตัวยากกว่านี้เยอะนะผมถ้าสังเกตดๆีๆผมจะไล่าตามมาดับความยากเลยนะครับผมก็คือผมมองตัวไหนว่ายากเนี่ยคือนั่นแหละมาดูท้าย ไปใใตต,ตโอเคไม่แตกแตแเ,รตเราไม่สามารถปีที่ไปตีมันได้นะครับเราต้องตีให้แตกแล้วมันจะตกลงมานะครับซึ่งทิศง่ายๆก็คือเนี่ยตอนนี้ต้องตีแตกก่อนที่มันจะระเบิดโอเคมันระเบิดก่อนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่นะครับไม่ขนาดมือเราหรอกเค่นี้เขาขึ้นหลอดได้ไหมขึ้นหลอดได้ไหมอืออือ ชิว<ล>ๆนะครับมาย้ำเลยครับนี่โลคฆ่านะครับเฮ้ยอันนี้ต้องโอเคนิ่มๆไหมนะอ้าโดนๆเราจะปาดีมันนะครับด้วยการไม่กดสกิลนะครับเราจะตีธรรมได้ยิงกดสกิลก็ได้นะ ส่วนสกิลเนี่ยตรงนี้จะแตกไวมากเลยโอเคยกสองนะครับปลานี้ที่น้องเขอเนี่ยบักบักบักที่บักที่ไอครับไอ้ไอ้ไอ้เฮ<ป>้ยทันไหมทันนะโอ้ไม่ทันเจ็บอยู่เจ็บอยู่จริงได้ยืนแรกถ้าไม่ทัน เอาย้ายฝั่งก่อนค้อนนะครับต้องระวังเสานี้กับเสาตอนที่จะคิวเลือดมีคนละเสานะครับความถึกแตกต่างกาันมากเลยเสานี้จะแรงถึกกว่ามากเฮ้ยแรกแรกแรกโอเคเนี่ยครับเนี่ยกับเสานสะครเสานี้จะบางมากนะครับคิวมากทำลายเสาหินนี่ไนงะทำลายเสาหิน เรียบร้อยนะครับฮิวฮิว <ter> ฮ <jer girlfriend authenticity> ิวฮิวแล้วไปตัวต่อไปดีกว่าครับไปโอเคก็มาถึงบอสตัวที่โหดที่สุดแล้วนะครับแต่เป็นดาบอสธาตุก็คือบอสน้ำเองสำหรับบอสตัวนี้ผมขอเพิ่มบาบาร่าเพื่อมาฮิวนะครับแล้วก็ต้องที่บอกไว้ว่าจะใช้เลเซอร์ตัวเดียวนี่คือผมต้องขอมาฮิวสองตัวนะครับตลอดเป็นคลิปเนี่ยเพราะว่านะบางทีก็ดาเบเวทไปก็ลดหลาดจริง บางทีก็รับไม่ไหวนะครับต้องมีฮิวมั่งก็เอาหน้าเอามาฮิวไอโกบอึบหลบได้ฮึบโอเคเฮ้ยผลไมเนี่ยไม่ผลครับยังไงก็ต้องฮิวฮิวฮิว มันก็ยิงกูแรงจังวะยิงแรงเลยเกินยังไม่หยุดวิ่งหยุดสักทีเถอะขอร้องขอร้องนะปูปูไม่หยุดเลยหยุดเถอะไอปูมึงจะหยุดไหมมึงจะหยุดไหมโอ้ยเจ็บหยุดเถอะนี่งไง พายอยู่ดีดีไม่ชอบไม่ชอบพายอยู่ดีดีไม่ชอบหิวหน่อยแล้วกันเจ็บนะเจ็บบอกับตรงว่าเจ็บมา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 มันตีแรงอ่ะแล้วมันแบบมันไม่ได้ต่อเนื่องออะถ้าแบบแลกหมัดอย่างเงี้ยเรายังพอซัดกับมันได้เวเซอร์เวเซอร์เป็นตัวที่แลกหมัดเก่งมากนะครับ โดยเฉพาเลเซอร์ของผมนี่ไงล่านี่ไงล่ะ,ละหลบได้จ้าหลบได้จ้าจะตายแล้วจ้าอ้โอยู่รัวเลยอื้อ ขอฮิวก่อนขอดิวก่อนนะเขาไปซัดกระเรียนต่อมาจบได้จ้าเอ้าพุ่งหลบแต่มันไม่หลบให้ครับไอ้กระเรียนนี่ผมโคตรเกลียดเลยเกลียดมากมาเราจะไปตีมันยังไงไมันอยู่ในน้ำนะครับ อยู่ในน้ำไม่จะตียังไงขึ้นมาไม่หลบอยู่ในน้ำตีไม่ได้จริงเหี้ยนะอย่าเวฟสุดท้ายทุกคนตัวอะไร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 มาสิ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  ไม่มาเขียบเขียบมาแล้วหมูป่าคาเดมี่ซัดก่อนเลยได้เปรียบเฮ้ยข้างหลังนกปะ <c oughs> เจ็บนะครับไอ้นกนี่ไอ้นกที่มันซี่เงี่ยต้องคอยเออ่บิ้งให้ถูกจังหวะนะครับแบบนี้โอเคโอเค,อเ,คเมื่อฮิมีฮิวก็ไม่ยากนะครับ โอ้เจ็บไปตัวต่อไปเลยกันก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับแต่ไม่ท้ายสุดเพราะผมจะแถมนะครับแต่ผมไม่บอกผมจะแถมตัวอะไรแต่ว่าสาหรับตัวนี้นะครับก็คือสตอมเทอร์เลอร์นะครับเลเวล70ก็คือเลเวลของโลก5นั่นเองมาเลยมาครับจะอยู่จะร่วงต้องระวังนะครับเพราะว่าเลเวล70เนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่าดาเมจเนี่ยของมันเนี่ยคือ,อ,อมหาศาลนะครับ โอเคอ,เคอ้ล่วงล่วงล่วงเคล่วงไวอย่างนี้น่าจะจบไวอยู่แหละผมว่านะไม่เชื่อดูนี่ไงจะไม่สกิลเยอะนะครับเพราะว่าสกิลผมนี่เยอะไม่จิ้มฟัน,ในใจริงๆกงเล็บหมาป่าเลยเหมือนแบบกงเล็บแมวน้ำโอเมื่อกี้โอเคโอค้ยล่วงโอ,โอ้ล่วง,วงอ,ะอ,ะอะไรดี มันควรจะตายไปแล้วมันควรจะตายไหมพอพูดกรงเล็บแมวน้ำปุ๊บเหมือนหมาป่าลงงอนเลยครับไม่อยากตีแล้วลงมาข้างล่างเลยงอนไม่ไหวยังนี้ไม่ไหวน้องเลเซอร์เอาหน่อยลูกน้องเลเซอร์เอาหน่อยนะไม่ใช่เลเซอร์เอาแต่หมาป่าเลเซอร์เมื่อกี้น่าจะงอนเนี้ยครับอยู่ดีก็ล่วงเลยอ่าโดนอะไรน่โอเคปะ ก็ล้มอีกรอบก็ไม่น่ารอดนะครับจริงก็น่าตายในะออรอบเมื่อกี้แหละโยกได้โยกได้ไดมาๆมาๆโอเคเอ้ตีไปโดนตีไปโดนตีไ <c> ป <oughs> โดนครับตีไปโดอนอ้าวคือปิดฝั่งคือปิดฝั่ง ไม่เป็นไรฟังไหนกน็ได้เหมือนกันทั้งนั้นแะยังไงก็ไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วโอเคครับก็ตอมเทเลอร์ oler, ก็นิ่มเหมือนกล้วยเลยนะครับก็ไปตัวต่อไปเลยแล้วกันก็เห็นห้องแบบนี้นะครับเห็นห้องแบบนี้ก็น่าจะรู้นะครับเราก็จะไปลุย,อยือนเรียกได้ว่ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับสำหรับห้องนี้ ก็คือเราจะสู้กับมันทั้งหมด3เวฟเนี่ยแล้วก็นั่นแหละครับผมเอาฮิวที่แบบว่าเป็นฮิวแบบน้อยมาด้วยนะครับไม่ได้ฮิวแบบฮิวเยอะซึ่งเรียกได้ว่าแค่จะสวนไม่ได้เลยครับการโจมตีที่แบบโอเค พยายามหลบครับอืมโจมตีบ่อยเกินไปแล้วอ่าแดดด้วยจะตีบ่อยเกินไปแล้วนะโอเคมันน่าจะเปลี่ยนร่างครับร่างนี้จะไวขึ้นนะเดี๋ยวผมจะเก็บแตกมจะคิวตัวเองไม่ใช่หรอกไวขึ้นไวขึ้น พยายามหลบนะครับโอ้โสายฟ้าก็สายฟ้าเปล่า <c oughs> เอามาดิคนละทีเปล่าคนละทีเปล่าแต่ไม่ตีทีเดียวแน่นอน <c oughs> อึ๊บโอ้โหอะไรอะไรทำอะไรทำอะไรทำอะไรเปรียดร่างเหรอเปรียดร่างมาช่วยอะไรได้ช่วยอะไรได้ฮะ <c oughs> ตัดเขาคาซีนี่ครับเพื่อสู้เว็บสุดท้ายคือเว็บสามเจ็ดล่างเจ็ดเข้คิดวอุตร้แมนเด็ดโอ้โหจะเท่ไปไหนอ่าฮะอืแล้วไงครับคือมาสู้กับไอตัวนี้จะมีคาซีอย่างนี้ทุกครั้งเนี่ยครับผมบอกเลย ไม่ว่าเราจะมาสู้กี่ครั้งก็เถอะมันจะมีคาสีอย่างนี้ทุกรอบไพามอนจะกรี๊ดตัวละครหลักก็จะร้องงี้ทุกรอบเนี่ยโอเคอาจะข้ามไปเลยไม่ปล่อยเยอะมายี่ไปถึงเนี้ย ความไวจะเหมือนเว็บสองเออจะไวกว่าเว็บสองเนียครับส่วนการโจมตีจะคล้ายๆกันแปลงร่างเหมือนกันนี่แปลงร่างได้เหมือนกันแปลงร่างได้เหมือนกันนะครับพี่มาดีมาดีมาดี้มาดีนี่ละที่คนบอกว่ายากนักยากหนายากขนาดนั้นเลยยากขนาดนั้นเชียวเออยากขนาดนั้นเลยยากขนาดนั้นยากขนาดนั้นเลยเหรอฮะยากขนาดนั้นเชียวเออ ทำได้แค่นี้เองเหรอก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาตบบอทุกตัวเลยนะครับที่ตบได้ยกเว้นหมาเนะาะก็ได้ชอบอย่ืมกดไลค์กดซับสไคร b e ด้วยนะครับซึ่งเซ็ตอ t i ิแฟ t นะของเวเซอร์จะใส่ set ออ set radiator, set stand, สองเซตนี้นะครับก็คือเซตกาเดียเตอร์กับเซตปัดแตนนะครับบวกพลังโจมตี18แล้วก็สร้างความเสียหาย25นะครับกายภาพส่วนค่าสถานะนะครับโจมตี1,800นะครับส่วนโบน,นัสความเสียหายกายภาพผม ร้อยห้าเปอร์เซ็น์นะครับอัตราขิ43ความแรงขิ114นะครับเวเซอร์ผมก็จะประมาณนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e ลิ้นพันเลยตุ้ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร e ให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปละบาย